สวัสดีครับ อยู่กับเพจและช่อง YouTube อ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ด วันนี้จะพาทุกท่านไปรับชมวิธีการปลูกอ้อยคั้นน้ำแบบง่ายๆ ใครๆก็สามารถปลูกและทำตามได้ ไม่ต้องขุดหลุมให้เหนื่อย เว้นระยะห่างระหว่างต้นและระยะห่างระหว่างแถวได้ตามใจชอบ ดูแล้วชอบใจก็อย่าลืมนำไปทำตามได้นะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาขุดหลุมให้เหนื่อย เอาเวลาที่เหลือไปขายน้ำอ้อยสด เพิ่มเงินในกระเป๋าเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้ จะเป็นยังไงนั้นไปชมในคลิปได้เลยครับ
ห้ามกราคมสองห้าหกสี่ครับ นี้มาปลูกอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบครับ พื้นที่ก็ประมาณหนึ่งไร่ครับ นี่ครับ ปลูกแบบยกร่องนะครับ เราจะทิ้งห่างร่องนี้ไม่ปลูกนะครับร่องตรงนี้เราปลูกอีกร่องหนึ่งนะครับ ความห่างก็ประมาณเมตรห้าสิบนะครับผม ต่อแถว ต่อต้นก็นี่ครับ ท่อนพันวางไปแล้วสองท่อนครับ ความห่างก็ประมาณ ต่อต้นก็ประมาณเมตรถึงเมตรยี่สิบนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ต่อแถวตรงนี้เราก็ข้ามนะครับ ร่องตรงนี้มันสั้นไปนะครับ นี่ครับ เราก็มาใส่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็ลองด้วยขี้ไก่แกบนะครับ เราจะเอาขี้ไก่แกบนี่ครับ มาโรยตรงท่อนพันธุ์นะครับ เพื่อให้เขามีอาหารกินนะครับ กบจากนั้นเราก็จะรอเขางอกขึ้นมาแล้วก็จะสูบน้ำใส่นะครับ น้ำอยู่ตรงสระตรงข้ามนี่ครับ เดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับนี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ครับหลังจากเราวางท่อนพันธุ์ลงไปก็เอาขี้ไก่แกบนะครับ วางโรยตรงท่อนพันธุ์นะครับ อย่างนี้ครับนี่ก็คือที่ถมมาแล้วนะครับ กบมาแล้วครับ ก็กบพอประมาณนี้ครับ เราก็สูบน้ำเข้าร่องนี้ครับ นี่ก็จัดไปก่อนสี่แถวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ปลูกแถวเว้นแถวนะครับ เพื่อจะได้ความห่างประมาณเมตรห้าสิบนะครับ